วันนี้ตรงกับวันที่23พฤศจิกายน2534แล้วก็มาตอนเช้าเวลาประมาณ9นาฬิกาเศสร็จหลังจากทำงานจากหนังสือแล้วก็นอนพักพอพักเริ่มภาวนาก็มีพระท่านมา บอกว่าเรื่องการสร้างเจดีย์ก็ดีสร้างองค์พระปฐมก็ดีสร้างวิหารองค์พระปฐมก็ดีทาหมดนี้คนจะทําเป็นหนังสือไว้เพื่อรู้หลังทั้งหลายเขามีความเข้าใจว่าสร้างทําไมก็ขอนําเรื่องนี้มาคุยกันอันนี้ไม่มีตํารานะคุยเงินแบบธรมธรมดาธรรมดา รือว่าการสร้างเจดีย์ในบรรดาท่านพุทธบริษัทจะทูกหลานทุกคนโปรดทราบว่าเมื่อต้นปี2534ตอนนั้นกำล,ลังป่วยมากเวลาน,นี้ก็ป่วยแต่ว่าการป่วยเขานั้นต่างกับเวลานีน้ถ้าถึงเวลา4โมงยินมันจะเริ่มอาเจียน แล้วก็เจียนเรื่อยไปจนถึงห้าทุ่มหลังจากห้าทุ่มแล้วยังนอนได้เป็นอย่างนี้ทุกวันาการฉันอาหารก็ฉันไม่ได้มากแล้ก็จะกินน้ำบางทีพอกินน้ำเปหนึ่งแก้วก็เจียนสามแก้วท้องก็ผูกแล้วต่อมาก็มีโรคความดันสูงถึงร้อยหกสิบ แล้วก็มีน้ำในครับนนปอดหัวใจเต้นไม่เป็นยังวะอนี้เป็นต้นนะ้รับการทรมานทางร่างกายอย่างหนักแต่ถว่าบรรดาท่านผูบ้บริสุทริ์ทำลายไม่มีใครเคยคิดว่าเนื้อแท้จริงๆ ทำไมอาตมาจึงทำการกอร่อสร้างถ้าพูดถึงการกอร่อสร้างแล้วเบื่อจริงๆเวลานี้อยากจะหยุดทุกอย่างที่ทำเพราะว่าทั้งแก่และทั้งป่วยแต่ว่าในขณะนั้นมีวันหนึ่งตอนต้นปีขณะที่จะเริญภาวนาอยู่ว่าท่องเที่ยวปพนที่ต่งตางๆไปที่พอใจ เรี่สบายแล้วกลับพื้นที่เมื่อกลับพื้นที่พอจะถอนสมาธิก็ดีพระท่านมาท่านบอกว่าคุณยังตายไม่ได้นะความจริงเวลานั้นและเวลานี้ก็ตามอยากตายเต็มทีถ้าตายเมื่อไรก็มีความสุขเมื่อน,นั้นถ้ามีบ้านอยู่จะก็ลองดูคราวหนึ่ง ถอยหลังจากนี้ไปประมาณยี่สิบปันเศษจะไปจริงๆประตูบ้านถูกปิดเข้าเขตบ้านไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่ายังไม่ถึงเวลามันก็ลำบากเหมือนกันก็ต้องนั่งมากับทรนมานนั่งทรมานคุยอย่างนี้แหละแต่เป็นว่าพระจะบอกว่าวัดยังไม่เสร็จยังตายไม่ได้ แต่การที่สองทุนสำหรับบำรุงวัดในพระสงฆ์ภายหลังถ้ายังมีไม่พออย่างตายไม่ได้อ่าอื่นไม่สำคัญหนึ่งทุนจะไปเกณฑ์ใครเขาทุกคนต่างคนต่างก็มีทุกทุกคนต่างก็หากินพอบ้างไม่พอบ้างไอ้ที่เหลือกินเขาก็มีเขาจำเป็นต้องกินต้องมีต้องเก็บไปใช้บ้าง ก็เป็นว่าถ้าท่านก็บอกว่าวัดยังขาดเจดีคุณอยากคิดนะว่าวัดเนี่ยทำครบ้วนแล้วตามความประสงค์ของฉันจะลืมนบรรดาท่านพุทธบริษัทวัดท่าทรงที่สร้างขึ้นนี้ไม่สร้างตามความประสงค์อาตมาอาตมาเองหนีการก่อสร้างมาจากวัดบานองโคเบื่อการก่อสร้าง หวังจะหาอยู่ที่สงัดเม่เห็นวัดท่าทรงมีสภาพเป็นวัดร้างก็คิดว่าถาวัดอย่างนี้ไม่ค่อยมีคนมาเราจะสร้างกุฏิสักหลังเดียวแบบกุฏกะทอบเล็กๆก,ก,ก็สบายใจแล้วแต่ที่ไหนได้นั่นเป็นความประสงค์อาตมาต่อมาก็กลายเป็นความประสงค์ของพระพระธรรมกะเมื่อที่ ว่าต้องสร้างให้เต็มตามบริเวณนี้มีเนื้อที่เท่านั้นสร้างรูปอย่างนั้นสร้างรูปอย่างนี้เวลานั้นสตังก็ไม่มีเงินร้อยบาทยังไม่เคยติดกระเป๋ายังได้ถามว่าจะสร้างอะไรยังไงท่านบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะช่วยหาสตังในเมื่อท่านรับปากจะช่วยก็ยอมรับทำเมื่อทำม,มาถึงขังน้นนี้มันก็ใกล้จะเสร็จ ยังขาดอยู่วิหารร้อยวิหารยี่ห้าเมตรเขาทอดยี่ี่าไร่ยังไม่ได้ทาสีทางเดินร้อยร้อยรอบร้อยไร่ยังไม่ไประจบกันแต่ถึงยังไงก็ดีก็ต้องพบกันกังได้เขาค่อยทำไปจนเสร็จถ้ายังไม่ตายฉนั้นบอกว่าที่คนคิดว่าเสร็จมันก็ยังไม่เสร็จกุฏิไม้ที่สร้างมันไครั้งก่อนหลังโบท ให้รื้อขึ้นมาเป็นคนกรียให้หมดจะได้ไม่พังแล้วอีกประการหนึ่งวัดต้องมีเจดีย์เลยชี้ให้ท่านดูยอดวิหารว่าวิหารแล้วราะว่า,วาบันดลทุตลูกหลังมียอดทั้งหมดคล้ายเจดีย์อยู่แล้ว,ท,ลวท่านบอกว่าท่านบอกว่านั่นมันยอดวิหารยอดนบันดบไม่ใช่เจดีย์คต้องสร้างเจดีย์ยิงยะครบบ้วน ก็ได้ถามว่าจะสร้างที่ไหนผมไม่มีที่จะสร้างท่านบอกว่าถ้าสร้างที่ร้อยไร่ก็ได้แต่กราบยนท่านบอกว่าถ้าที่ร้อยไร่ไม่สร้างทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าที่ร้อยไร่ปลูกต้นไม้ไว้เต็มต้องการให้เป็นป่าเพื่อความร่มเย็นเป็นสุขทั้งคนและสัตว์ท่านก็เลยบอกว่า บันแรกตกลงก็ไม่ได้ท่านกำหนดสร้างพระเจดีย์ใหญ่มากแล้วก็สูงมากต่อมาวันที่สองท่านมาใหม่ในเวลาเดียวกันคือเวลาประมาณตีเกือบตีสี่เลิกเจริญกรรมฐานท่านก็นมาพูดอีกอาตมาก็ไม่ยอมรับว่าถ้าให้ผมซื้อที่ใหม่นี่ผมไม่ซื้อ ที่ที่บอกที่สร้างเจดีย์ไม่มีที่งไงก็ตามเจดีย์ใหญ่ขนาดนั้นผมไม่ทําแน่นอนท่านก็นิ่งถ้าท่านก็กลับไปวันที่สามท่านมาใหม่ถ้าบอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกันองค์ใหญ่ไม่ต้องทําแต่ให้ทําองค์เล็กๆแต่ต้องราคาแพงถานว่าราคาประมาณเท่าไหร่ บอกไม่รู้ละฉันหาให้ทันก็นแล้วกันเน่าราคาไม่แน่นอนว่าของไม่จะขาดของ่จะขึ้นราคาขางหน้าไม่ช่าของจะขาดมืาาองมาามลงในท้องตลาดราคาจะสูงขึ้นถ้ากำหนดราคาเวลานี้ก็ใช้ไม่ได้ก็เป็นว่าท่านยอมรับว่าท่านจะหาเงินให้ทันแล้วท่านก็สั่งวอกว่า,วา ถ้าจะสร้างนะเอาที่ตรงนี้นะเอาที่ใกล้ๆพระพุทธรูปอุ้มบาทยืนตรงนั้นต้องทําให้สวยแล้วก็มีดอกไม้แล้วก็ดอกไม้ได้ปิดทองตามร่องปิกกระจกตาเม็นี้มองเห็นความสวยถามได้ว่าทําไมจึงต้องสวย านบอกว่าเป็นการเจริญศรัทธาทุกอย่างที่ทานี่ไม่ต้องการโอ,โอ้อวดไม่ต้องการแข่งขันกับใครจรึงทําไม่เหมือนใครต้องการอย่างเดียวให้ทุกคนที่มองเห็นแล้วติดตาจิดใจว่าวัดท่าทรงมีอะไรบ้างที่เราชอบใจถ้าเวลาก่อนเขาจะตายจิตก็นึกึ้นมา ว่าเราเคยเห็นวัดท่าสงชอบใจตรงนั้นชอบใจตรงนี้ในขณะนั้นก็เพราะเขาตายไปเขาจะไปสวรรค์ทันทีอันนี้เป็นดีลาของพระท่านที่ต้องการใช้คนไปสวรรค์โดยใช้รูปแบบสวยๆย,ยิงเรียกกันได้ช่างปรนเสรกระจมเนียนสามีปัญญาเป็นช่างประจําวัดช่างปั้นพระ เรื่องความสวยงามต้องยกให้สองคนสองคนนี่มีความรู้บวกกันแล้วเป็นปแปดก็นั่นหมายความว่าเมียปสี่ผัวก็ปสี่ถ้าบวกกันแล้วก็เป็นปแปดเข้ามาปรึกษาหารือให้การสถานที่ว่าถ้าที่ตรงนี้จะสูงขนาดไหน ธอกะสถานที่แล้วก็บอกว่าที่ตรงนี้จะสูงได้ก็ประมาณไม่ต่ํากว่าพระยืยนเฉพาะยอดนะถึงยอดเรื่อยไปที่พอใจก็บอกว่าเธอว่าเจดีย์นี้ตรงมีดอกพุทธานทั้งหมดตอพุทธานทั้งหมดติดทองคําร่องพุทธานก็ติดกระจกกระจกเงาขาวใส ้ามใช้กระจกสีเพราะว่าไม่สวยเวลาทอแสงแดดพราะทนแสงแดดก็เป็นกระตกลงเธอก็ใช้เวลาผ่านมานานใกล้จะดดกฝนที่จะเป็นพฤษภาคม2,534ั 2, นห้าอก็ลงมาจทก่อนที่จะทำก็มีคุณอวิชาติสุข,ขมุม รู้ข่าวเข้าก็ไปเป็นละไปถ่ายภาพเจดีมาจากวัดต่างๆอย่างวัดโพบ้างวัดไหนบ้างก็ตามเอามาหลายภาพเอามาให้เลือกจะเลือกแล้วไม่เป็นที่พอใจของพระท่านที้จึงให้ประเสริฐให้เขียนภาพขึ้นมาสองภาพแต่เรียบๆกับเียมีขั้นตอน เธอก็เขียมาท่านเป็นที่พอใจต่อมาเขาก็ลงมือสร้างส่วนล่างทั้งหมดถึงคอระครังเป็นเรื่องของประสวยกับจำเนียนด้านคอระครังเป็นเรื่องของพระสามารถซึ่งมีความรู้ความเชี่ยวชาญตรน,นนี้อยู่พอทคคมคครก็เป็นการก่อสร้างเจดีย์ก็มันเริ่มขึ้น พระเจดีนี้มีความสำคัญยังไงก็ต้องขอต่อว่าถ้าเฉพาะเจดีจริงๆก็มีความสำคัญเพราะว่าพระเจดีถือว่าเป็นองค์แทนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถ้าเราเห็นพระเจดีเรานึกถึงพระพุทธเจ้าก็เป็นพุทธานุสติ ถ้าเเห็นภาเจดีย์เราต้องถึงว่าสงผู้สร้างก็เป็นสังขารโุสติเห็นภาพเจดียด์สวยเป็นภาพของกุศลตายไปสวรรค์ทันทีถ้ามีจิตใจใมั่นคงมากไปสมาธิสูงก็ไปพุทโลกตายที่เฉพาะเจดีย์ตอนนี้การกอร่อสร้างทุนไม่มีที่บรรดาธิภูษุบริษัทคงจะมีคนทำบุญมารวมแล้วทั้งหมดไม่เกินสามพันบาท ก็ไม่ได้โฆษณาเมื่อจะเริ่มากางกสร้างความอภิชาติสุข,ขมุมที่อยู่กรุงเทพก็นำทุนมาให้หนึ่งแสนบาทต่อมาให้แสนบาทต่อมาให้อีกหนึ่งแสนบาท,า 100, บาทรวมแล้วสามแสนบาทเป็นทุนสำรองไม่ใช่ยืมนาควาอภิชาติให้เลยให้ทำเลยก็ทำด้วยไปจนทันจบ ไอ้จบนี้ก็ไม่รู้ราคาเท่าไหรเพราะวัดนี้การก่อสร้างไม่เคยรู้ราคาแน่นอนเพราะเวลาทํางานทาร่วมกันหมดทำหลายทำคราหลายสถานที่ซื้อของมาพร้อมกันจใจตีราคา,าคร่าวๆหนึ่งเจดีทั้งองค์เจดีด้วยของนายเจดีด้วยให้ตีราคาสักห้าล้านนี่ไม่พอ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าคุณอภิชาติสุขุมกับคุณแสงเดือนแมนวงไปซื้อแก้วเจรไนยจากฝรั่งเศสไม่ใช่แก้วลูกเดียวนะเขาสวยสงามมากมีกิ่งมีก้านมีเครื่องประดับประดาสวยสดงามเป็นแก้วใหญ่มากราคาเรือนแสนเอามาเป็นที่ใส่พระปรมสารีริกธาตุ์ แล้วก็ในนั้นก็ยังมีพระที่มีคุณค่าสูงอย่างพระทองคําเป็นทองคําบนะุคณะโยมสันผู้ก่อนอาจารย์สันผู้ก่อนพิษณโลกนํมามาถวายพร้อมด้วยเครื่องประดับอาบรจุใส่กล่องไว้ในนั้นแล้วก็มีพระสมัยรุ่นโน้นเขาลือกัน ว่าเป็นสมัยที่พระเจ้าพระเจ้าสีธรรมสีธรรมปิฎกพระเจ้าสีธรรมปิดกก็คือพระเจ้าพรหม,มหาราชเราเรียกกันว่าพระเจ้าพรหม,มหาราชเป็นชื่อเดิมแต่เนื้อแท้จริงๆเมื่อจะเป็นพระเจ้าดินชื่อพระเจ้าสีธรรมปิดก พระเจ้าสีธรรมปิดิหรืพระเจ้าพรหมหาราชมาสร้างวัดวัด,วดหนึ่งใกล้เขตพิษณุโลกกับพระเจิบย์ต่อกันไม่ทราบปอยู่ตรงไหนแน่แล้วก็สร้างพระเจดีย์บรรจุกพระพุทธรูปเทวรูปไว้มากคณะคุณยมสัรพวกก่อนทราบข่าวว่ามีคนเขาไปขุด เมไปติดต่อขอซื้อเขาก็ให้เป็นว่าชาณะนี้ลงทุนไปหลายหมื่นบาทความโดยเฉพาะอย่างยิ่งตหลับใส่พระรงศาริกธาตุเขาคิดหมื่นบาทความยินไปตับไม้ท่านก็ซื้อมาคณะนี้ศรัทธาสูงมากแต่ก่อนที่จะซื้อมา่านบอกว่าก่อนที่ทำการขุด ว่าคนที่เขาขุดพบเน่ยเขาขายเอกสิทธิ์เขาขุดพบก็ได้อะไรไปบ้างก็ไม่ทราบในคณะนี้ต้องการจะขุดต่อไปเขาขายสิทธิของเขาทั้งทงี่ไม่ใช่เจ้าของเขาขายให้ราคาหลายหมื่นบาทจะไม่ได้สามหมื่นถือสี่หมื่นก่อนที่รเราจมขุดกก็ทำพิธีบวงสรวง คำว่าบวงสูงนี่รัรดาท่านพุทธบริษัทถ้าเป็นนักธรรมเกินไปแล้วก็มันจะไร้เหตุไร้ผลเป็นพิธีกรรมที่มีผลพิธีกรรมที่เขาเชิญเทวดามาได้เชิญพรมมาได้รัตนาพระมาได้ก็แล้วกันอย่างเจ๊เขาเข้าทรงในพิธีของเขาเขาทำอะไรแปบลบบบกๆนัเห็นอยู่แล้ว ว่าสิ่งทด่ลับที่มีอยู่ที่เราไม่สามารถเห็นได้จะมีอยู่เมื่อทําพิธีบวงสวงเสร็จเสียงใต้ดินคึกขรักคักคล้ายก,บก,บกับคนขนของยนหนีเสียงดังสะท้านมาเหนือดินก็โยมสรรพกรบอกว่าไม่ได้ไปในอรอกจะขุดไปถวายหลวงพ่อที่วัดท่าสงเพราะว่าหลวงพ่อท่านก็เป็นพระ ท่านก็จะมีสิทธิ์ไปขอว่าของนี้เป็นของสงฆ์ก็ถือว่าไปถวายหลวงพ่อก็แล้วกันพรบอกเพียงเท่านั้นเสียงก็เงียบถ้าขุดได้ตามความประสงค์เมื่อขุดไปขุดไปแล้วก็เธอก็อนำเอาของมามามแจ้งข่าวให้ทราบว่ายังไม่ได้พระองคราดีทิ่ทราบก็บอกให้ไปบูชาใหม่ ว่าพระโรหศสารีกษาตรอยู่ทางไหนให้ตั้งใจขุดทางนั้นให้คิดเจะขุดทางนั้นก็เป็นว่าแปลว่าได้พระโรหศสารีกษัตเขาสพระพุทธรูปเทวรูปมามากนั้นเจดียอวอนี้จึงบรรจุของทั้งหมดคณะขยมสอนผู้ก่อนพิสุโลกทางการะดาของท่านนำมาเอาไว้ในเจดีย์หลังนี้ คือที่พูดผิดไปเอาไว้ในเจดีย์องค์นี้ท่นแล้วก็ยังมีของอือีกมากที่บรราจจดาญาติโยมผู้บริสัทธ์บูชาที่เป็นแก้วเหมือนแหวนเงินทองนี่บูชาพระตนทไกรอีกมากถ้าจะคิดจริงๆราคาในทั้งเจดีย์และเจดีย์ถ้าใครให้ห้าล้านหรือสิบล้านก็ไม่ขายทั้งนี้เพ,พราะอะไรพระไม่มีอาชีพขายี่ดี พระมันมีชีวขายพุทธรูปก็รวมความว่าเจดีย์มีค่าสูงสุดที่มีความสำคัญจริงบรรดาท่ทนพุทธสัจก็คือว่าที่พระท่านมัดจัดการสร้างเองท่านเที่ยวเห็นได้สร้างเป็นความประสงค์ของท่านเป็นการยากที่เราจะได้พบถ้าสถานที่ทางอาชีวะต้องสร้างตรงนี้ พราะบริเวณนี้เป็นที่มีพระบรมสารีริกธาตุมากสร้างทัพลงไปกับวิหารของพระพระพุทธเจ้าอ,อมตะมีอยู่หลังหนึ่งนั่นทัพที่พระบรมสารีริกธาตุที่ขึ้นอยู่เสมอเวลาขึ้นมาจากดิงก็สวยอารามมันก็ดาวดวงใหญ่ลอยเหนือยอดไม้อยู่บ่อยๆวนไปวนมาแล้วกลับที่เดิมวิหารนั้นต้องท่านข้าสามต้องสร้างตรงนั้น ถ้าตรงนั้นก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์รถแท็กเตอร์เวลาทะเกรดที่อยู่ดีๆถึงตรงนั้นดับเครื่องไปไม่ได้จะถอยสตตา์เครื่องติดทำงานอื่นได้ก็ถึงที่ตรงนั้นเครื่องดับห้ามผ่านเรรมดาทั้งพัตภัยสัตหลายนั่นจดีหลังนี้เมื่อสร้างเสร็จจึงกำหนด จะบรรจุพระรมสาลีกธาตุวันที่ 1, สิบแปดกรุภาพันสองพันสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้าตรงกับวันการสามืา่อวันมาคบุชาถ้านับอายุอัตมาตามใบสุทธิก็เจ็ดสิบห้าปีครบอายุไขเพราะเวลานี้เป็นเวลาอายุไขมีแค่เจ็ดสิบห้าปีไม่ใช่ร้อยปี ก็ถือว่าเป็นเวลาที่ควรจะตายอยู่มานานแล้วแต่ว่าทั้งนี้ก็สโดแล้วแต่พระท่านพระท่านจะให้ตายไม่ตายเป็นเรื่องของท่านถ้าท่านยังอยู่ทํางานไหวก็ทําทํางานไม่ไหวก็เลิกทำเพราะอะไรเวลานี้มันเบื่อทุกอย่างงานที่ไม่เบื่ออยู่อย่างเดียวคือสอนกรรมาฐาน สอกนกรรมาฐานเท่านั้นที่ไม่เบื่อเพราะเือ้อเป็นหน้าที่เช่นขอบรรดาลูกหลานทุกคนเงินที่ทําการก่อสร้างนี้นอกจากเงินสามสขอคุณอภิชาติสูมแล้วนอกจากนั้นทั้งหมดเป็นเงินที่ลูกหลานทุกคนให้มาใช้เป็นส่วนตัวเงินใช้เป็นส่วนตัวนีใ้ใช้ทุกจุดพระพุทธรูปองค์ห้าหมื่นไม่พอเอาเงินส่วนตัวใช้ ห้อง,องห้องละห้าหมื่นไม่พอก็เติมในเงินส่วนตัวแต่ว่าขอญาตโยงลูกหลานทุกคนที่มาที่วัดท่าสูงเห็นเจดียด์องค์นี้เข้าจึงคิดว่าเจดีย์นี้เป็นของเราเราเป็นเจ้าของพระเจดีย์กำลังใจของดายพุทธรรัตว์จะมีธรรมปีติ เมื่อตั้งใจนึกถึงเจดีที่วัดท่าสูงเห็นเขาแล้วจำภาพได้เป็นนึกวันไปทุกวันทุกคืนตื่นใหม่ๆนึกทิดหนึ่งหลับก่อนจะหลับนึกต่อยหนึ่งเพียงเท่านี้จะมีอารมณ์ติดใจปเป็นชานจิตเจะจับในภาพพระกุรสนเพียงเท่านี้บรรดาแต่พุทพธสาสเนิกชนเมื่อเวลาท่านตายท่านจะหลีกอบายภูยมิได้ ดังนการทำมูลที่วัดนี้ทำมจึงต้องทำให้สวยมีบางคนก็บอกว่าทำเกินหน้าชาวบ้านเขาบ้างทำชอบเอาเด่นบ้างมีคนเขามาเล่าให้ฟังเขาไปว่าคนคนหนึ่งเป็นผู้ใหญ่ว่าจะมาชอบเอาเด่นความจริงคําว่าดีแต่ว่าคำว่าเด่นเนี่ยมันไม่รู้อยู่ตรงไหนที่ทำนี่ทำตาม,จาม,จามใจพระ ไม่ตค่ตามใจคนพูดคนพูดเน้ะไม่มีส่วนในการทําแล้วก็ไม่มีส่วนในการทําบุญ้าตังบาทหนึ่งก็ไม่เคยให้ถ้าเยอะตามใจทําไมถ้าถามว่า,าําตามใจพระมีประโยชน์ยังไงก็ขอแตว่าในเมื่ออจะมาบทพระบทมาเพราะพระท่านสอนก็ต้องตามใจท่านมีชีวิตได้เพราะอาศัยพระ มีข้าวกินพระพระมีผ้าน,นุ่งผ้าห่มพระพระมีที่อยู่พระพระมียารักษาโรคพระพระมีเครื่องใช้ไม่สออทุกอย่างพระ,ระพระท่านสงเคราะห์ปฏิบัติตามใจท่านญาติโยมก็ชอบใจเมื่อญาติโยมชอบใจมีศรัทธาญาติโยมก็ให้อาศัยบาร,รมีของพระถ้าเราเราบวชมาเพราะอาศัยพระแต่เราไม่เชื่อพระถ้าบอกว่า มารกมีจริงสวรรค์มีจริงภูมโลกมีจริงนิพพานมีจริงตายแล้วยังไม่สิ้นยังไม่สิ้นกิเลสต้องเวียนว่ายตายเกิดเราไม่เชื่อถ้าไม่เชื่อก็แสดงว่าเราเป็นนิรศรีเป็นคนนอกวัฒนาสรเวลาบทอาศัยพระอาศัยบาร,รมีของพระถ้าบวชเข้ามาแล้วกลับไปเปลี่ยนแปลงคําสอนของพระอาตมาก็ยอมทําตามนั้นไม่ได้ อีกประการหนึ่งก็บอกว่าสร้างอะไรก็ใหญ่มากมีคนผู้หน้ารังเกียจไม่ใช่ผู้สงเกียจท่านหนึ่งเมื่อสร้างสราสองไร่ได้สองปีเสร็จไปสองปีเกขามานั่งเคาะพื้นที่วัาสร้างทําไมมันใหญ่โตจะพูกคนที่ไหนมาแต่กว่าจริงการสร้างสราสองไร่จะช้าไปหนึ่งปีการสร้างมันสร้างปีหกเดือนเสร็จ มันก็ไม่ช้าแต่ว่าที่ช้าเพราะว่ามีปีหนึ่งพอกระถินทอดเสร็จพระเจ้ากะสังปีนี้ต่อไปนี้ต้องสร้างศางลาถึงสองไร่ให้แล้วเสร็จภายในกระถินปีหน้ามันได้ยา้าโยมพทธบริษัทมันเป็นคอนกรีตจะสร้างเสร็จได้ยังไงก็ยังสร้างเเสร็จพอถึงกระถินปีหน้าปีนั้นตระเว,วเฉพาะรถบัสมาห้าสิบคัน สลาพระวินิตไม่พอลน้นรถเก๋งอีกต่างหากรถตู้ต่างหากพอสร้างเสร็จก็ถินปีที่สร้างเสร็จล้นสคนล้นสลาไม่ใช่พอดีกับคนในคนล้นสลาโดยเฉพาะปีนี้หลายลน้ 2, 4, นสอง4ันหลายจะล้นสลาเป็นอนว่าตั้งแต่ปีพศสอ0วันสามรอ พออ 25, ันห้าร้อสาิเป็นต้นไปจะรับกถินที่สลา12ไร่สลาที่12ไร่นี่ไม่ใช่คนอื่นอาตมาเองก็คิดว่าท่านสั่งสร้างทำไมที่แรกก็คิดไม่ออกคิดว่าถ้าเป่าแจงกับเพชรสลา2ไร่ก็พอต่อมาไม่พอใช้สลา4ไร่ร่วมเป็น6ไร่ก็ไม่พอ ต่อมาสลาทิพสองไร่ต้องสามรอบอาฏฐบรนดาท่านุทธบริษัทเรื่องของการสร้างเจดีย์ก็ยุติกับเพียงเท่านี้นะในวันมาฆบูชา2535ตรงที่18กุมภาพันธ์ขอบันันทุกท่านมาร่วมกันน,นมัสก,การพระเจดีย์จะหนังสือนี้ออกวันนั้นนะหนังสือนี้จะออกวันบรรจุรลงท่าจะแจก แจกจะเพาะกับคนที่ทําบุญไม่ใช่แจกฟรีถ้าแจกฟรีเดี๋ยวไปทํากระดาษเช็ดก้นหมดธรรมดานันพุทบริษัทไปเวลาก็หมดแล้วขอลาก่อนอความสุขสวัสที่พัฒนาบางคลสมบ,นบนนูรณ์ผลผลจงมีแตบรรดาน,รนันพุทธศาสนิกชนทุกท่านสวัสดีเวลาอกกี่สิบแปดวินาที